สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ วันนี้นุชาก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่นุชาไปซื้อที่เซเว่นมาในราคา สามสิบเก้า บาท ปริมาณ สิบ มิลลิลิตร เป็นตัวที่หลาย ๆ คนสอบถามกันมาว่าเลยว่าพี่นุชาเนี่ยระหว่างที่หนูเป็นสิวเนี่ยหนูควรจะใช้อะไรบำรุงผิว หรือว่ามีตัวอะไรบ้างในการรักษารอยแดง รอยดำอะไรเกี่ยวกับการบำรุงผิวในช่วงที่เป็นสิวนั่นเอง หลังจากที่นุชาเข้าไปเซเว่นนุชาก็ไปเห็นตัวนี้ เจ้าตัวนี้ชื่อว่า Smooto Tomato Aloe Sail Whte and Acne Sleeping Serum ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Sleeping Mask แล้วก็เป็นตัวบำรุงสำหรับกลางคืนเนี่ยสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย มีรอยแดงทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนกระจ่างใสในราคาเพียง สามสิบเก้า บาทแล้วปริมาณ สิบ มิลลิลิตรหรือว่าสิบ กรัมที่นุชาได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะส่วนผสมที่น่าสนใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือมีส่วนผสมของเซว่านหางจระเข้หรือว่าอะโลเวล่าก็จะช่วยทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยเกิดความชุ่มชื่นแล้วก็ฟื้นฟูผิว ในขณะที่แบบว่าผิวแห้งลอกแล้วก็บอบบางหรือว่าเพิ่งผ่านการเลเซอร์มา ตัวที่สองก็คือตัว tomato หรือว่าสารสกัดจากมะเขือเทศเนี่ยมีคุณสมบัติในการช่วยลดรอยแดงรอยดำจากสิว ตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวหอยทากที่อยู่มุมกล่องมุมซอง ก็ตัวเนี้ยสารสกัดจากหอยทากก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นทำให้สิวผดสิวอุดตันเนี่ยดูลดลงแล้วส่วนประกอบที่เป็นไฮไลท์ในซองนี้ที่นุชาชอบมากๆเลยก็คือส่วนผสมของ Tea Tree Oil Tea Tree Oil เนี่ยหลายๆคนที่เป็นสิวเนี่ยคงน่าจะได้เคยได้ยินกันแล้วเนาะว่า Tea Tree Oil เนี่ยจะช่วยดูดซับความมันส่วนเกินบนผิว แล้วก็ทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยเกิดความมันน้อยลงสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยหายกังวลได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยจะมันเพิ่มหรือเปล่า ตัวนี้ไม่มันเพิ่มแน่นอน นุชาได้ลองใช้กับตัวเองประมาณ สามสัปดาห์แล้วอะแล้วรู้สึกว่ามันโอเค แล้วก็เลยมารีวิวให้ทุกคนได้เอาไปใช้ดูว่ามันยังมีตัวเด็ดๆในเซเว่นที่เราสามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลย ก็เพียงไปตึ้งตึงตึ้งตึงเซเว่นก็สามารถจับตัวนี้จ่ายตังค์แล้วก็ซื้อมาได้เลย เดี๋ยวนุชาจะมา test ผลิตภัณฑ์ให้ดูกันว่ามันเป็นเนื้อครีมแบบไหนเนาะ หลังจากที่บีบครีมออกมาแล้วเนี่ยครีมเนื้อเนื้อมันจะเป็นลักษณะเจลใสๆขุ่นๆแล้วก็มีสีเขียวอ่อนๆกลิ่นหอมแนวแบบ tea tree oil แล้วก็มีลักษณะเย็นมาก หลังจากที่นุชาได้ดมแล้วเนี่ยมันก็หอมนะ ก็บางเบาซึมเข้าสู่ผิว วิธีใช้นะครับ ก็นุชาแนะนำเป็น sleeping mask ก็คือล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราล้างหน้าอยู่ปกติเนี่ยแล้วก็บีบครีมเนี่ยลงบนนิ้วมือแล้วทีเนี้ยก็สามารถพอกหน้าได้ทั่วทั้งหน้าหนาๆในกรณีที่แบบว่าสำหรับคนไปเจอแสงแดดมาแล้วทีเนี้ยหน้าผิวหน้าของเราเบลอหรือว่าผิวเกิดการระคายเคืองจากการทำเลเซอร์ หรือว่าไปแพ้อะไรมาก็ตามแต่เนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ในการพอกผิวหน้าหนาๆแล้วก็สามารถนอนไปได้เลย หรือว่าจะใช้เป็นแบบว่าทาบางๆก่อนนอนได้เลย ก็คือเป็น night cream ได้เลย ก็เป็นตัวที่นุชาแนะนำมากๆ หลังจากผลลัพธ์ที่นุชาได้ใช้ไปประมาณสามสัปดาห์ที่ได้บอกไปเนาะว่าซื้อมาสามสัปดาห์แล้วเนี่ยผิวเนี่ย นุนุชารู้สึกว่ารอยแดงรอยดำจากสิวเนี่ยดูจางลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ในส่วนที่สามก็คือมันเป็นส่วนที่เด่นมากๆเลยก็คือทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยเกิดความชุ่มชื่น ผิวของเราเนี่ยไม่แห้งกร้านแล้วเรียบเนียนสม่ำเสมอขึ้นได้สำหรับน้องๆที่ถามมาว่าพี่นุชาคะหนูยังลังเลอยู่ว่าควรใช้หรือเปล่า ก็ตัวเนี้ยที่จะบอกว่ามันไม่มีกรดไม่มีสารสกัดจากอะไรนะเขาเรียกว่าสารผลัดเซลล์ผิวรุนแรงอย่าง เอ เอช เอ บี เอช เอ ในปริมาณที่เข้มข้นไม่มีเลย ไม่แสบไม่คัน ไม่แดงตัวเนี้ยไม่มีส่วนผสมของน้ำมันเลย ดังนั้นสำหรับคนที่กลัวการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมี oil อะไรเงี้ยกังเลิกกังวลได้เลย ก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์ดีๆที่นุชาอยากจะบอกต่อให้ทุกคนลองไปใช้ดูที่สามารถหาซื้อง่าย ไม่ต้องไปใช้ผลิตภัณฑ์แพงๆก็ได้ก็สามารถใช้ตัวเนี้ยในการรักษาสิวหรือว่ารอยสิวระหว่างที่เราอะรักษาสิวควบคู่กับยาอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วย ก็เป็นตัวเลือกดีๆให้ทุกคนได้ใช้กันสำหรับคนที่ใช้มาแล้วแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างเนี่ยสามารถคลิปสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของนุชาได้เลย ว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วดีหรือว่าเป็นยังไง เราจะได้บอกต่อกันเนาะวันนี้นุชาขอตัวลาไปก่อนฝากกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบายคิดถึงทุกคนนะครับเด้